โชคดีทะเบียน เลขที่ใช่กับป้ายที่ชอบ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แจ้ครับ ครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการโชคดีทะเบียนนะครับผม วันนี้เรามี เอ่อผู้ใหญ่นะครับที่เอ็นดูนะครับกับช่องทางโชคดีทะเบียน Channel นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านนะครับในส่วนของเรื่องเอ่ออาชญากรรมไซเบอร์นะครับ อาชญากรไซเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเจอในทุกวันในชีวิตประจำวันเราเดี๋ยวนี้นะครับ บอกได้เลยครับ สวัสดีพี่แจ้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากพี่แจ้แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่ม่อนแล้วก็รายการโชคดีทะเบียนนะ
ครับ
มาฟังชื่อแล้วอยากจะโชคดีเหมือนพี่ม่อนเลย
ยินดี ได้เลยครับ
ผมเองนะครับพลตำรวจตรีชัดปรการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะครับนะครับก็ดูแลในเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับ
ครับครับ
จะเห็นได้ว่าอาชญากรรมออนไลน์ที่ม่อนพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
ขณะนี้ระวังมันจะแซงยาเสพติด
ครับ
ตอนนี้เวลาไปไหนพี่พยายามบอกตลอดแล้วมาบอกทางช่องม่อนด้วย
อืม ครับ
ในสองปีสิบเดือนที่ผ่านมานะ
ครับ
เรามีการเปิดศูนย์นะครับเอ่อเขาเรียกว่าเปิดหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ่าเป็นเบอร์ HOTLINE สายด่วน
นะครับเราเรียกว่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง เมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยมันจะมีนั่นนะครับ
ครับ
ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช มีการแจ้งความ
ครับ อืม
หลังจากนั้นรัฐบาลท่านอดีตท่านนายกเศรษฐานะครับ
อ่า ครับ
ทวีสินก็มาเปิดศูนย์ เอ โอ ซี
ครับ
เขาเรียก Anti Online Scam Operation Center
ครับ
หรือหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
จะเห็นได้ว่าศูนย์นี้เปิดเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปีแล้วนะก็ปีปีนี้แล้วปีปีกว่าแล้วครับหกหกนะฮะก็จะเห็นได้ว่าในสองปีสิบเดือนเนี่ยเสียหายไปแล้วเจ็ดเอ่อ
อืม ครับ ครับหนึ่งปีพอดี ครับ
เจ็ดหมื่นสี่พันกว่าล้านบาท
อืมเยอะเยอะ
เจ็ดหมื่นกว่าล้าน
ถือว่าเยอะมากๆนะครับ
คดีประเภทออนไลน์ม่อนครับในประเภทออนไลน์ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบสี่ประเภท
ครับ
ในสิบสี่ประเภทเนี่ยมันก็มีห้า top five เดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันมีอะไร
ครับ ครับผม
ที่ประชาชนเสียหายมากที่สุด
ครับ
มีอะไรที่ประชาชนโดนมากที่สุด
ครับ
แต่อยากให้ตระหนักรู้ครับม่อนครับ ถ้าไม่มีรายการดีๆอย่างเราเนี่ยนะครับโชคดีทะเบียนเนี่ยแล้วไม่ช่วยกันกระจายข่าว
ใช่ครับ
ในการป้องกัน
ครับ
มันจะไปเรื่อย
ครับ
และเชื่อไหมครับ ผมคิดว่าอาชญากรรมประเภทนี้ต้องตระหนักรู้เอะมากขึ้นและป้องกันดีกว่าเพราะปราบปรามเนี่ยเราไม่ใช่ปราบปรามเฉพาะในประเทศนะ
อ่า ครับ
ท่านรู้อยู่แล้วไอ้ call center มันอยู่ไหนล่ะ
ครับ
ก็อยู่รอบบ้านเรา
อ่า รอบๆประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนที่เพื่อนบ้าน
รอบบ้านเอาละอยู่รอบบ้านเราเนี่ยแหละแล้วรอบบ้านเราเนี่ยนะ
นะครับ ฝังตัวอยู่แถวๆนี้หมดเลย
รอบบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือคนไทยเราเนี่ย
ครับ
ออกไปทำงาน นอกบ้านเราเพื่อนบ้านเรา
อ่า อ่า
ผมไม่อยากเรียกผมอยากเรียกคนขายชาติได้ไหม
อ่า
ไอ้ประเภทคนขายชาตินะเราบอกมามาเป็นเหยื่อนะโดนบังคับขู่เข็นนะ
ครับ อ่า
แต่จากการที่ผมทำคดีมาเอง
ครับ
ในหลายคดีขึ้นมาเนี่ยครับในสองปีเศษที่ผมอยู่มาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่สมัครใจไปเอาตังค์
อืมอืม
นะเพราะนะครับสายแรกได้ประมาณห้าหมื่น
ครับ
สายสายแรกปลอมเป็นธนาคาร สายสองเป็นตำรวจมีวิดีโอคอลเป็นตำรวจ
อ่า มี background background เรียบร้อย
อ่า background เป็นตำรวจอดีตนะเป็นปลอมเป็นตำรวจ
ครับ ครับ
ปปง
ครับ
นะครับอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับแล้วท่านจะเห็นแล้วก็เห็นได้ว่าอาชญากรรมประเภทนี้มันมี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องและมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าสองปีสิบเดือนเนี่ย
ครับ
กราฟนี่นะครับมันลงมาอยู่นิดหนึ่งอยู่เดือนในในช่วงเดือนหนึ่งเดือนสิงหากันยาเลยเนี่ยนะ
อืม ครับ
แต่เชื่อไหมครับพอตุลากราฟมากที่สุดท่านจำง่ายๆตุลาหกหกไอ้ตัวทีตุลาหกเจ็ด
เราหกเจ็ดปีที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย กราฟขึ้นสูงสุดผมก็นั่งวิเคราะห์ม่อน
ครับ
เอ๊ะทำไมตุลาหกเจ็ดทำไมกราฟอาชญากรรมออนไลน์สูงที่สุด
อืม
รู้ไหมเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะเหตุใดครับ
ดิไอคอน
ดีไอคอนอ๋อ
ทางสอบสวนกลางมีการรับคดีดิไอคอนทำให้คดีเนี่ยกราฟนะครับจากจะลงมานิดแล้วกลายขึ้นสูงและสูงที่สุด
ครับ อ่า ครับ
ในสองปีสิบเดือน
อืม
งั้นจะเห็นได้ว่ามันยังหนักหน่วง
ครับ
ในปีหกเจ็ดที่ผ่านมา
อืม
เอาลามอนเราคุยกันเนี้ยเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันของปีหกแปด
ครับ ครับ
รายการอย่างเรา
ครับ
ต้องช่วยฉีดวัคซีนป้องกันไซเบอร์ให้ได้
ใช่ครับ
ถ้าม่อนไม่ช่วยพวกเราไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยกันเอ๊ะมันจะเอาไม่อยู่
อืม อืม
นี่แหละครับจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทุกกองบัญชาการอย่าเรียกว่าไซเบอร์นะครับ
ครับ ครับ
ตำรวจทุกหน่วยทุกหัวระแหงทุกกองบัญชาการภาค
อ่า
ทุกส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
อาจจะเป็นธนาคาร
ครับ
สมาคมธนาคารนะครับเครือข่ายโทรศัพท์
ครับ
นะครับกสทช
อืม
ปปง
ครับ
นะครับและกรมธุรกิจพัฒนาธุรกิจต้องเกี่ยวข้องหมดเพราะท่านต้องรู้นะครับเมื่อก่อนเราห่วงเวลามีบัญชีม้าใช่ไหม
ครับ
ม้าบุคคลเนี่ยโอนไปไหนระวังนะม้าบุคคล
อ่า
คือบัญชีบุคคลอะ
ใช่ใช่ครับ
ม่อนโอนไปบุคคลเนี่ยระวัง
ครับครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่มันมีบริษัทม้าอีก
อ่า
ก็แสดงว่าเมื่อก่อนพี่แจ้บอกว่าถ้าเป็นบริเป็นม้าบุคคลเนี่ยระวัง
อืม
ถ้าเป็นม้าบริษัทโอนเลย
อ่า
มันไม่ใช่ดิมันมี
ใช่
มันมีม้าบุคคลถ้าเป็นบริษัทโอนเลยไม่ได้มันเป็นม้าบริษัท
ครับ
ก่อตั้งขึ้นมา
อืม
ดูแล้วนะครับผมไปตรวจสถานที่แล้วมีแต่ดินดินแดง
ครับ
มีแต่ไอ้ไอ้ไอ้บ้านเก่าๆไม่มีคนทำงานเลยกลายเป็นม้าบริษัท
อืมอืม อืม ครับ
ซึ่งเปิดง่ายโดยระบบออนไลน์
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็มีการให้เน้นเกี่ยวกับเรื่องการเปิดขยายธุรกิจนะครับนะครับให้มันมีความขยายใหญ่โตของนักธุรกิจไทย
ครับ อ่า ครับผม
จากเล็กๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ พอปีหกแปดเริ่มเจอ
ครับ
wallet ม้ากระเป๋า wallet หรือเงินดิจิตอล
กระเป๋า wallet อืม
ที่มีการไปทำคดีของน้องชาลอต
ครับ
น้องไม่ใช่แครอทนะเดี๋ยวไปแซวพี่แจ้งนะชาลอตนะพี่หนุ่มกรรชัยชอบแซวผม
อ่า ชาลอตนะครับ อ่า
<laughs> เอาพูดถูกแล้วนะพี่หนุ่มกรรชัยนะครับทางโหนกระแสแซวพี่แจ้
ครับ
น้องชาลอตเนี่ย จะเห็นว่าน้องชาลอตเนี่ยนะครับขณะนี้เราสามารถระงับเงินนะครับในกระเป๋า wallet
ครับ
ของบริษัทนะครับมาบริษัทเกี่ยวกับการค้าเหรียญ
อืมอืม
นะครับคริปโตนะครับหรือเหรียญดิจิตอลในอากาศเนี่ยเราระงับได้แต่คนที่ถือกระเป๋ากลายเป็นคนต่างชาติเพื่อนบ้านเรา
ครับ อ่าครับ
คุณมีเงินได้ยังไงตั้งเป็นสิบสิบล้าน
ครับ
หน้าตาอย่างนี้มีเงินได้อย่างไร
อืม ใช่
แล้วก็ดูแล้วเช็คไปเช็คมากลายเป็น ม้า wallet
อืม
นั่นแสดงว่าเวลาคนถามจะจำได้ง่ายๆนะครับมีบุคคลม้าบัญชีบุคคลม้าบริษัทม้า
อ่า ครับ
wallet ม้าสามอย่างแล้วนะปีหกแปดเจออีกแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจากม้าแถวหนึ่งแถวสองแถวสามถึงไป
ครับ
บัญชีธนาคารหนึ่งธนาคารหนึ่งธนาคารหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ก็
ธนาคารหนึ่งปุ๊บ
ครับ
มันไปกระเป๋า wallet เลย
อืมอืม
บริษัทม้าเลย
ครับ
นี่แหละครับจึงบอกว่าว่าตอนนี้บอกใครว่ามีสามอย่างในเรื่องบัญชีม้า
ใช่ ครับ
สามประเภทครับ
ครับ เนี่ยวันนี้เราถึงต้องเรียนเชิญท่านมานะครับ ท่านใดที่แบบว่าโดนเกี่ยวกับการโกงเงินนะครับ การ scammer ต่างๆนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยการหลอกให้โอนนะครับ หรือว่าในส่วนของบัญชีม้าต่างๆ
อืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ม้าเนี่ยเป็นนิติบุคคลจนเป็นม้า wallet ไปแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเราต้องตามเขาตลอดเวลานะครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าคนพวกนี้จะมีมุกใหม่ๆมาตลอดอย่างเมื่อก่อนจะเป็นแบบโทรมาจากไปรษณีย์กลางไปรษณีย์ไทย
อืม อืม
ในส่วนของเอ่อของตกหล่นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มาใหม่ๆมีแบบเป็นเสียง
นะ
เอ ไอ
ถูกต้อง
ที่หลอกมาเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นลูกที่แบบว่าเป็นตกตกทุกข์ได้ยากอยู่รีบโอนตังหน่อย
และแล้วม่อนรู้ไหมครับคนนี้ฮะท่านจำยังไงเจ็ดแสนกว่าเคสไอดีหรือเจ็ดแสนกว่าคนที่เจอเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่เคยได้เบอร์โทรศัพท์ของไม่เคยได้เบอร์โทรศัพท์ของเอ่อของเอ่อนั่นแหละของอาชญากรเลย
อ่าครับ
นะครับไม่มีนะครับ
ครับ
เวลาทำจะไม่ง่ายจะหลอกเป็นตำรวจเป็นปปงใช่ไหมเป็นธนาคารใช่ไหมหรือว่าได้ตู้เย็นฟรี
ครับ
ได้ทีวีฟรีหรือว่าติดต่อภาษีท่านวางสาย
อ่า
ปุ๊บอ๋อใช่ไหมท่านวางสาย
ครับ
นะครับและเดี๋ยวผมโทรกลับมันไม่ติด
อืม
ผมบอกแล้วเจ็ดแสนกว่าเคสไม่ติดเพราะอะไรมันเป็นระบบซิมบ็อก
อืมอินบ็อก
ดังนั้นเช็คง่ายๆ ใครโทรมาอ๋อไปเลยอ๋อแล้วครับม่อนเหรอเราเป็นม่อนเราจะยืมตังค์ไง
ครับ ครับ ครับ
วางสาย
ครับ
และโทรกลับ
อืม
ไม่ติดครับ ที่ผมไปจับที่ห้วยขวางสองแสนกว่าซิม
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็มีซิมบ็อกเป็นร้อยๆเลยนะครับ
ครับ
เรียกว่าคิดดูเนี่ยไอ้คนต่างชาติเนี่ยมันมีซิมโทรศัพท์ได้สองแสนกว่าซิมได้อย่างไร
ครับ
น่าคิดอันนี้ก็ต้องป้องกันกันแหละในเรื่องซิม
แล้ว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 แต่ละเบอร์เนี่ยมีชื่อบุคคลไหมครับ ไปเปิดมายังไงสองแสนกว่าเบอร์ที่ถือว่าเยอะมากนะครับ
มันมา เยอะครับ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ไม่ต้องใส่โทรศัพท์แล้วใส่เป็นบล็อกไปแทนคือคือเป็นกล่องที่ใส่ซิมแทน
โอ้โหแล้วก็ในในหนึ่งอุปกรณ์ซิมบ็อกเนี่ยนะครับในหนึ่งแท่งหนึ่งบล็อกเนี่ยใส่ได้สามสิบหกซิม
ครับ ครับ
แสดงว่ามันสามารถนะครับ โชว์ทีเดียวมันไปสามสิบหกซิมเลยสามสิบหกคนละ
ครับ คือสามสามสิบหกเบอร์ที่อยู่ในกล่องทำงานพร้อมกันโทรออกไปเป้าหมายที่เดียว
ใช่ ถูกต้อง แต่วันหนึ่งเนี่ยมันโทรได้สองพันเออสองแสนห้าหมื่นกว่าครั้ง
ครับ
หรือห้าหมื่นกว่าเบอร์ห้าหมื่นกว่าเบอร์ที่เจอไง
ครับ
เพราะว่าเราเจอซิมเท่าไหร่ฮะสองแสนกว่าซิม
ครับ
แล้วผมถามชาวต่างชาตินั้นท่านคงรู้ว่าชาติไหน
ครับ
ที่มันทำไอ้ประเภทนี้อยู่
อืมอืม
ถามว่าให้ขอให้ล่ามมาถามว่า
ครับ
คุณซื้อซิมเนี่ยสองแสนกว่าซิมได้ยังไงมันตอบง่ายมาก
ครับ ครับ
ซื้อจากเซเว่น
เซเว่น
มันใช่เหรอครับ สองแสนกว่าซิมนี่นะจะซื้อเซเว่นได้เหรอเอาละกสทชไปร่วมตรวจกับพี่แจ้ด้วยเดี๋ยวเขาจะไล่ล่า
ครับ ครับ อืม
ว่าไอ้ซิมสองแสนกว่าซิมมายังไง
ครับ
เชื่อไหมครับพอซิมพอ SIM box เนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ยไอ้หลังบ้านที่มันอยู่ประเภทบ้านเรา
ครับ
มันก็จะต้องยิงเข้ามาที่เครื่องของ SIM box
อ่า
เสร็จแล้วก็จ่ายสัญญาณไปสองแสนกว่าคน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสกัดไอ้ SIM box จับให้ได้ในห้วยขวาง
ครับ
สกัดให้ได้ในตรงไหนที่ทั้งตำรวจไปจับเนี่ยได้เนี่ย
ครับครับ
ไอ้ที่มาต่างประเทศมาเข้าเครื่อง SIM box มันก็จะไม่ได้
ครับ
ต้องจัดการใน SIM box ในประเทศ
อ่า
สอง จัดการคนขายชาติที่อยู่ฝั่งนู้นกลับมา
ครับ อืม
พอได้แล้ว
อืม
คุณอย่าเลยกลับมานะครับแล้วผมจะไล่ล่าให้เต็มที่
ครับ อืม
ขณะนี้ไม่ใช่จับเฉพาะบัญชีม้าแต่นี่คือผู้ร่วมขบวน
ครับ อ่า
ขบวนการฝั่งนู้นม่อน
ครับ รู้เห็นเป็นใจด้วย
โอ้โหนี่โทษหนักเลย
อืม
และกำลังไล่ล่าและประสานงานในส่วนเกี่ยวข้องอยู่
ครับ
นั่นคือต้นต่ออีกส่วนหนึ่ง ธนาคารเขากำลังงวดเต็มที่
ครับ ครับ
ต่อไปเนี้ย เหตุการณ์จะเกิดอย่างชาลอตเช่นว่าน้องชาลอตเนี่ยโอนไปสี่ล้านแล้วโอนตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ
อ่าครับ
เที่ยงคืนห้านาทีเนี่ยนะจะต้องโอนโอนเงินเกือบสองล้านเนี่ยนะ เดี๋ยวจะต้องมีระบบ alert ของธนาคาร
อ่าครับ
จะจะทำธุรกรรมอะไรตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
นะครับและระบบธนาคารเขาจะงวดมากขึ้น
อืม
นอกจาก เค วาย ซี สแกนบนใบหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวธนาคารก็จะงวดมากขึ้น
อ่าครับ อ่า
ปีหกแปดนี่แหละ
ต้องสติ๊กมากกว่านี้อีก
ถูกต้องและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเนี่ยดีอีเนี่ยเขาก็มีมาตรการมาร่วมกับธนาคารและเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์กสทช.
ครับ ครับ
ทั้งอาจจะมีส่วนรับผิดชอบหรือไม่เดี๋ยวท่านฟังข่าวกัน
อืม
หกแปดเนี่ยผมคิดว่าม่อนครับกราฟอาชญากรรมออนไลน์
ครับ
ในสิบสี่ประเภทออนไลน์เนี่ยน่าจะลดลง
อ่า
ถ้าตำรวจ
ต้องมาหมกหัวลงบ้างล่ะถ้าเกิดทุกทุกหน่วยงานรวมมือกันช่วยกัน
ต้องเอามัน มัน มันตำรวจอย่างเดียวมันไม่ได้
ครับ
มันต้องมันเป็นอาชญากรประเภทเดียวที่ต้องประสานสิบทิศ
ครับ ครับ
ต้องประสานสิบทิศ
ต้องมีแม่งานนะเนี่ย
ถูกต้องแต่คดีฆ่ากันตาย
ครับ ครับ
ชิงทรัพย์ลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์นะครับฆ่ากันตาย
อ่า ครับ ครับ
ดูกล้องไล่กล้องวงจรปิด
อืม
ไล่อีมี่โทรศัพท์นะครับไล่เบอร์ไล่คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมแผนที่เกิดเหตุได้
ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่อาชญากรรมประเภทนี้
ครับ
ประสานใครบ้างยกตัวอย่างธนาคารก
ครับ
สทช.
ครับ
เครือข่ายโทรศัพท์
อืม
Binance
อืม
Bitkub
ครับ
TikTok
อืม
Facebook
ครับ
นี่ยกตัวอย่างจะสิบหน่วยงานแล้วนะ
ไหนจะต้องแบบประสานประสานงานเอาผู้ร้ายข้ามมาข้ามกลับมารับโทษที่ประเทศไทยอีก
อย่างที่ม่อนทำ TikTok หรือ YouTube อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ต้องไปดูมันก็มีเริ่มมี TikTok ที่ว่ามันหลอกคนละ
อืม
เริ่มมี Facebook อันนั้นเยอะละ
ครับ
เมื่อก่อนประเทศไทยในปีหกห้าหกหกเนี่ยอาชญากรรมออนไลน์ที่โดนหลอกมากสุดคือ Facebook
อืม
และเพจของ Facebook
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันเริ่มเข้ามาใน TikTok
อ่า
แต่ TikTok เขาเริ่มมีระบบที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะใครไม่ดีเขาสกัดเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับค่อนข้างจะอ่อนไหวพอสมควรสำหรับ
นี่ครับ
TikTok นะครับ
เออนะครับ TikTok เขาทำอะไรเอ่อเสียงพูดไม่ดีหรือว่าพูดไม่ถูกต้อง
อืมอืม อ่าครับ
มันตัดเลยนะ
เอ ไอ จับไว้มาหมดเลยนะครับ
โอ้นี่นี่ TikTok นี่ต้องต้องชมต้องชมเพราะว่า
อืม ครับ
Facebook เขาก็เริ่มเริ่มมีมาตรการงวดขึ้นงวดขึ้นงวดขึ้นครับ
ครับ แล้วก็ของเอ่อสอทนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่แจ้ครับ
ของพี่แจ้นะครับจำง่ายๆนะครับเบอร์ด่วนเมื่อกี้บอกแล้วแทนหนึ่งเก้าหนึ่งเวลางูเข้าบ้านคุณคุณโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วงูเข้าบ้านโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแต่
ครับ อ่า เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่ตำรวจจับงูไม่เป็นหรอกแต่
ครับ
แต่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนเอาแต่จำง่ายๆหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นเบอร์ด่วนทั้งประเทศ
อ่า ครับ ครับ
ท่านจะอยู่ซอยไหนจะอยู่ตำบลไหนของจังหวัดไหนอำเภอไหนเบอร์ด่วนยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งร้อยชีวิตของเจ้าหน้าที่กระทรวงดีอี
อ่า ครับ อ่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์รอรับท่านอยู่
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยชีวิตระงับบัญชีเมื่อกี้มึงโดนไปเมื่อกี้ครับ
ครับ
ห้าล้านอ่าโดนไปเมื่อกี้อ่าประมาณ ห้าพัน บาทระงับบัญชีที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องวิ่งไปธนาคารจากนั้นแล้วจะแจ้งความที่ใดเขาจะให้เลขเคสไอดีมาให้ที่ท่าน
อืม
ระงับบัญชีแจ้งความแจ้งเบาะแสเว็บการพนันเพจปลอมได้ที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นอันนี้ของรัฐบาลด้วย
หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยไว้รับแจ้งเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะเลยครับช่วยช่วยเอาเอาละ
หลักๆหลักๆที่ทุกวันนี้ที่หนึ่งร้อยชีวิตของตำรวจที่รับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
พอไหมกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรายวินาทีแล้วกันเอาง่ายๆ
เอาอย่างนี้ครับวันหนึ่งเฉลี่ยเป็นพันๆนะเป็นพันๆคนในทั้งประเทศที่แจ้งมา
ครับ ครับ
ไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจไซเบอร์อย่างเดียวมีเจ้าที่ของกระทรวงดี
อ่า
นั่งร่วมกันตรงนั้น
ครับ ครับ
และประสานงานร่วมกสทชและธนาคารด้วยนะครับก็ขอบคุณในส่วนนี้
ครับ รับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย Call Center เลยว่างั้นเถอะ
ไอ้ตรง รับสายยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถูกต้อง
ครับ
งั้นตรงนี้เนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยมีหน้าที่โทรท่านต้องโทรเข้าอย่างเดียวนะ
ครับ
ท่านต้องโทรเข้าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
งั้นหนึ่งสี่หนึ่งจะไปโทรหาท่านเนี่ยไม่มี
ไม่มีนะครับ อยู่ๆมาแบบสี่สี่หนึ่งกดทิ้งได้เลยนะ
มี ไม่มีของปลอมไม่มีครับ
อ่าอ่า
เพราะหนึ่งสี่หนึ่งท่านต้องประชาชนต้องโทรหาอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
งั้นจะเห็นได้ว่าในสอทเรามีทั้งหมดห้านะครับ
อ่า ครับ
ห้าสทสทหนึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นผู้การไซเบอร์สทหนึ่งดูแลกรุงเทพมหานคร
ครับ
สทสองดูแลภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ดหรือภาคกลาง
อืม ครับ
สทสามภาคอีสานทั้งหมด
ครับ
เรียกว่าภาคสามภาคสี่สทสี่ภาคเรียกภาคเหนือดีกว่าชาวบ้านไม่รู้ภาคอะไรงง
ครับ อ่า
สทสี่ภาคเหนือทั้งหมดและสทห้าภาคใต้ทั้งหมด
อืม
หน่วยบริการคอมของเราที่เป็นทำหน้าที่ command นะครับทำหน้าที่ command ในการควบคุมตรงนี้นะครับนั่นคืออ่าห้าห้าสทหรือห้าตำรวจไซเบอร์
ครับ
อีกที่หนึ่งคือตอทเป็นกองตรวจและวิเคราะห์เครื่องมือพิเศษ
อืม ครับ
นะครับตรงนี้อยู่ที่กองบัญชาการไซเบอร์
อ่า
นะครับงั้นท่านจะเห็นได้ว่า ทั้งประเทศตำรวจไซเบอร์เราดูแลทั้งประเทศแบ่งหน้าที่กันชัดเจน
ครับ
ตรงนี้อย่างพี่แจ้คือกรุงเทพซึ่งต้องยอมรับว่าคดีที่มากที่สุด และเสียหายสูงสุดอยู่ที่เขตกรุงเทพมหานคร
อืม
ส่วนเพศที่สูงเพศที่มีความเสียหาย
ครับ
และโดนหลอกมาก
ครับ
อย่าใช้คำว่าโง่นะผมไม่ชอบนะครับชอบคำว่าบอกว่าโง่ชอบมาบอกเขาจบป
ครับ
หก อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ บางคนไปพูดว่าจบป หก เหรอทำไมถึงรวยอย่าอย่าอย่าไปมูลี่เขา
อ่าอย่าไปบูลลี่เขา ครับ
คนจบป หก ก็มีตังค์ได้
อ่ามีร้อยล้านพันล้านเยอะแยะครับผม
คนจบปริญญาตรีปริญญาเอกก็มีตังค์ได้เหมือนกันแต่คุณอย่าไปพูดว่าจบป
ครับอืม
หก เห็นไหมโอ้โหเหมือน TikTok ไปว้าวเลยไม่ได้การศึกษาอย่าไปดูถูกคน
อืมอืมอืม ครับ ครับ
เช่นเดียวกับมาที่ไปแจ้ มาทะเลาะกันม่อน
ครับพี่
ทำไมมันโง่จังวะ
อืม
ไม่จบปริญญาเอกได้ยังโง่งี้เป็นนักเล่นหุ้นยังโง่อย่านะครับ
อืม อืม
อย่าใช้อย่างนั้นโง่ไม่ใช้
ครับ
การศึกษาไม่ใช่
อืม
นะครับเมื่ออยู่ในพวงของมิจฉาชีพตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะพาลงไป
อืม
คุณจะเก่งเป็นนักเล่นหุ้นก็ตามคุณจะจบปริญญาเอกก็ตามโดนหมดครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าทุกเพศทุกวัยแต่เพศที่โดนมากสุดคือเพศสตรี ในสองปีเศษที่ผ่านมาที่เปิดศูนย์มาเนี่ยครับเพศสตรีโดนหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนเพศชายโดนน้อยกว่า
ครับ
มองง่ายๆบางคนก็บอกเล่นเล่นม่อนก็เวลากลับม่อนกลับบ้านเอาตังค์ฝากใครอะ ภรรยาเอาตังค์ผู้ผู้หญิงมีตังค์เยอะกว่าหรือเปล่า
ภรรยาผบทบนะครับ <laughs> นะครับ อ่าครับ
นะแต่มองอีกแบบหนึ่งผู้หญิงก็มีใจเมตตา
ครับ
ผู้เอ่อผู้ผู้หญิงสตรีเราเนี่ย
ใจอ่อนใจอ่อนนะ
คล้ายๆใจอ่อนอาจจะไม่ใช่ว่าใจอ่อนจริงๆแต่ว่ามีความเมตตาเชื่อคนได้
อ่า อบอ้อมอารีอะไรอย่างนี้เข้าอกเข้าใจ
นั่นต้องใช้คำอย่างนั้นเข้าใจ
อ่า
แต่ผู้ชายกูไม่เอาอย่างเดียว
ครับอ่า
มือไม่เอาไม่เอาจึงมีความเสียหายของผู้ชายเนี่ยแค่สี่สิบ
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วปกติผู้หญิงที่เสียหายนะครับอายุอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่แบบว่า
ที่ดูแล้วเนี่ยสามสิบสี่ถึงประมาณสี่สิบสี่
อ่าครับ
อ่าถึงเนี่ยช่วงนี้จะมีความเสียหายหนึ่งอาจจะเป็นคนทำงานแล้ว
อ่าครับ
เริ่มมีตังค์แล้ว
นะครับ
น้องๆถูกต้อง
เสพสื่อออนไลน์เยอะ ครับ
นั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากเตือนว่าทุกเพศทุกวัยและทุกอายุนะ ในช่วงปลายธันวาหกหก หกเจ็ดที่ผ่านมา ปลายธันวาหกเจ็ด
ครับ
เชื่อไหมครับเชนของผู้มีอายุอายุเจ็ดแปดสิบ
ครับ
ผมต้องเตรียมวีลแชร์ไว้ให้เลยนะ
อ่าผมเห็นพี่แจ้ดอก
เพราะเพราะอะไรฮะ
ครับ
เพราะมิจฉาชีพมันหันไปเล่นมิจฉาชีพที่เป็น
อืมอืม
มีเงินบำเหน็จ
ครับ
มีเงินบำนาญ
ครับ
เห็นไหมฮะ
คนที่ปลดวัยเกษียณแล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มีเงินมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง
ถูกต้องและอยากลงทุน ก็อยากลงทุน
ยังจะไปหลอกเขาอีกนะ
ถูกต้อง
คนพวกนี้
อยากลงทุนไงที่มีคลิปคุณป้าเชิญช่วยฉันหน่อยจะช่วยฉันหน่อย
ครับครับครับอ่า ครับครับครับ
ยังไม่เชื่อเลยแม่นะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็
ญาติเยิดพูดยังไม่ยอมเชื่อเลยนะ
ไม่เชื่องั้นตรงนี้เนี่ย
ไปเชื่อคนอื่นที่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะพี่แจ้นะ
นี่ครับมันเป็นจิตวิทยาแบบหนึ่งของมิจฉาชีพเราก็ต้องลุยต่อไป
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าแต่คดีที่มากที่สุดที่ม่อนถามไปแจ้งมาเนี่ย
ครับ
อันดับหนึ่งที่ top five เนี่ยครับนั่นคือซื้อของไม่ได้ของ
อืมอืม
ซื้อของไม่ตรงปกประชาชนเสียหายอันดับหนึ่ง
อืม อืมช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมครับ
มันมีห้าก็ อ่า มีห้า top five แต่อันดับสี่
ครับ
ความเสียหายอันดับสี่แต่เวลาเสียหายมากที่สุดเนี่ยคือการหลอกลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์
ครับ อ่า
ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับเช่นลงทุนเงินคริปโต
ครับ
ลงทุนเทรดหุ้น
ครับ
นะครับต่างๆอันนี้จะมีความเสียหายที่เป็นเม็ดเงินสูงเป็นอันดับหนึ่ง
อืมอืม
แต่ถ้าลำดับประชาชนเสียหายเนี่ยอยู่อันดับสี่
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าห้า top five ก็ยังติดอยู่เรื่องซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปกและพวกเราก็ชอบซื้อของทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เนี่ยครับ
สะดวกง่ายรวดเร็วนะครับแล้วก็ตัดสินใจเร็วกลัวไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
นะกลัวไม่ทัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวหมดเขตพรุ่งนี้วันนี้กลัวโดนเลย
ครับ
นะครับ
งั้นก็จากประสบการณ์ที่ถามในประสบการณ์ปราบอาชญากรรมเนี่ยปัจจัยสำคัญเนี่ยผมว่า เพราะว่าตัวเรานะ
ครับ
ตัวเราต้องเอ๊ะบ่อยๆ นะครับตัวเราต้องป้องกันตัวเราเพราะอย่าลืมมิจฉาชีพมันตามเราตลอด
อืม
ถามว่าตำรวจป้องกันได้ไหมตัวเราก่อน
ครับ
ตัวเราต้องป้องกันตัวเราเองก่อนต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการป้องกันภัยไซเบอร์
ครับ
อย่างเช่นของรายการของม่อนเนี่ยช่องเนี้ย
ครับ
ดูกันเยอะๆหน่อย
ครับ
ดูกันเยอะๆนะพี่แจ้มาอุตส่าห์มาพูดในตรงนี้แล้วเนี่ยทำยังไงให้คดีออนไลน์ลดลงตอนนี้ยังนะกราฟยังสูงอยู่ เดี๋ยวต้นปีหกแปดนี่มกราคมหกแปดนะเดี๋ยวเดี๋ยวม่อนเดี๋ยวพี่แจ้มาบอกม่อนอีกทีว่า
ครับ ครับ
หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ไป
อ่า
ป้องกันภัยไซเบอร์ไปฉีดวัคซีนไป
ครับ
มีระบบ cyber check ของตำรวจไซเบอร์
อ่า
อย่างเงี้ยจะลดลงไหม
อืม
อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งในต้นปีหกแปด
ครับ
นี่ฮะ
อย่างทุกท่านที่เคยเห็นเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่แจ้นะครับพี่แจ้เนี่ยดูแลคดีใหญ่ๆมาแล้วหลายคดีแล้วคดีส่วนใหญ่ที่ดูแลเนี่ยอย่างคุณชาลอตเองหรือดาราทั่วไปเองส่วนใหญ่ก็จะเห็นพี่แจ้ออกไปแถลงแล้วก็ออกไปตามรายการอย่างของพี่หนุ่มเองอะไรเงี้ย
อ๋อ เยอะเยอะครับ ครับ
นะครับบอกได้เลยว่ามีคดีไหนที่แบบว่าเป็นคดีใหญ่แล้วแบบหนักใจแบบปวดหัวไม่รู้จะแบบต่อความยาวสาวความยืดหรือจะไปเริ่มคุยตรงไหนก่อนดีไหมพี่แจ้แบบว่าเจอแล้วเฮ้ยมันทำได้ยังไงแบบมันว้าวมากเลยแบบอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นผู้ตามคนพวกนี้นะ
ครับ ขอ ครับขออนุญาตเรียนผู้ที่ชมและฟังรายการไม่มีคดีไหนให้ความสำคัญเท่ากันหมดครับไม่ว่าจะเป็นน้องชาลอตเป็นดารานักร้อง
ครับ
วี ไอ พี นักธุรกิจที่เสียหายเป็นเงินเยอะ
ไหนไปแจ้งให้ให้อยู่
เขาวิดีโอคอลคุยกับตำรวจปลอมแล้วมาบอกตำรวจที่ทำมิจฉาชีพครับอยู่ตรงนี้ครับเป็นตำรวจปลอมนะฮะขณะแจ้งความนะ
ครับ อืม
ก็ไปเรื่อยไปถึงพระก็ยังคอยคอไปเรื่อย
อืมอืม
นะครับของคดีชาลอตเนี่ยครับ เราสามารถนะครับขณะนี้ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์
ครับ
หรืออัดจัดเต็มเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเริ่มไปถึงกระเป๋า wallet แล้ว ขณะนี้เราจะต้องไปลุยถึงฝั่งนู้นแล้วนะ
ครับ
เราไม่ได้ทำแค่บัญชีม้าบริษัทม้าตอนนี้ wallet ม้าแล้วนะ
อ่า
แล้วกำลังประสานในส่วนเกี่ยวข้องกันนะ
ครับ
การที่ยากที่สุดคือการต้องมีนักโปรแกรมเมอร์
ครับ
ตำรวจที่เก่งๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดหุ้น การเล่นเงินดิจิตอลและการระงับเงินเหรียญอย่าลืมประเทศไทยยังไม่มี government digital wallet เอ๊ะคืออะไรครับพี่แจ้
ครับ
government digital คือกระเป๋าเงิน เวลาเราจะไปเล่นเงินคริปโตเงินเหรียญเนี่ยมันต้องมีกระเป๋าเงิน
ครับ
แต่ว่ารัฐบาล กำลังดำเนินการมีกระเป๋าเงินไว้ เวลาเราไประงับเงินเหรียญของ Binance นะครับ
อืม
เราก็เอาเงินเงินที่เงินเหรียญนะฮะมาใส่ในกระเป๋า wallet ของรัฐบาล ก็คืออาจจะเป็นปปง
ครับ
หรือตำรวจจะมีกระเป๋านี้ ซึ่งเร็วๆนี้จะมี
ครับ
government digital wallet
อืม
อันนี้นะครับบางประเทศเริ่มมีแล้ว และบางประเทศก็เข้มงวดนะ
ครับ
ธนาคารเริ่มมีส่วนส่วนที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
เครือข่ายโทรศัพท์มีส่วนรับผิดชอบ ไม่อยากเอ่ยว่าประเทศอะไร ท่านฟังข่าวท่านรู้อยู่ว่าเขางวดมาก
ครับ
และคดีอาชญากรรมคนลดลงทันทีเลย
ครับ
เอาละผมว่าปีหกแปดท่านได้เห็นความเข้มงวดของรัฐบาลชุดนี้
ครับ ครับ
ได้เห็นความเข้มงวดของท่านพลเอกกิติรัตน์นะครับนะครับพันเพชร
ครับ
ท่านผบตรและตำรวจไซเบอร์
อ่าครับ ครับ
ผมจะลุยเต็มที่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมจะย้ายไปจากที่สทหนึ่ง
ครับ
จะไปอยู่ที่ใดก็แล้วแต่
ครับ
ผมก็ทำได้ทุกมิติ หรือแม้แต่พี่แจ้เกษียณแล้ว
อ่า ครับ
ก็ยังต้องช่วยเราต่อไปครับ
เอ่อประสานงานได้หมดทุกหน่วยงานใช่ครับ
ได้ ครับผม นี่คือที่เราถามมา
ครับ แล้วในส่วนของ เอ่อ แรงบันดาลใจครับพี่แจ้ ตำรวจเนี่ยถือว่าทำงานหนักทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมครับพี่แจ้บางทีแบบว่าบางทีคนโดนแล้วแบบว่าพี่แจ้ช่วยหน่อยนู่นนั่นนี่
ครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบพี่แจ้ทำงานได้ทุกวันทุกวันทุกเวลาครับพี่แจ้ครับ
รู้ไหมครับเงินเดือนตำรวจใครจ่าย
ประชาชนครับ
นี่ไง นี่ไงเงินเดือนตำรวจคุณจ่ายผมอยู่คุณจ่ายผมอยู่
ครับ ครับ
ภาษีของประชาชน
ครับ
และคนที่มาต้องมีจิตอะไรฮะจิตอาสา
ครับ
คนที่จำเป็นตำรวจอาชีพตำรวจผู้พิทักษ์สิทธิต้องมีจิตบริการ
ครับ ครับ
ถ้าคุณจะมาเป็นตำรวจและคุณไม่มีจิตบริการ
ครับ
ใหญ่ตามยศ
อืม
ใหญ่ตามนาย
อ่า
เลิกเถอะ
ครับ
นะครับ ไม่มีตำรวจจะใหญ่กว่าประชาชนไม่ได้
ครับ
แต่ตำรวจวางตัวให้เป็นผู้นำได้
อืม
เป็นผู้นำที่นี่ผู้นำเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
มีคุณธรรมมีจริยธรรมท่านสังเกตไหมครับเวลาท่านเปิดทีวีเปิด
ครับ
YouTube เปิด TikTok หรือเปิดข่าวสารต่างเนี่ยมีวันไหนไม่มีข่าวตำรวจมั้ง
อืม
มีไหมอยากจะดูสักวันวันนี้ไม่มีข่าวตำรวจเลยมันมีแหละครับอาชญากรรมก็ตำรวจ
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับดังนั้นแล้วนะครับผมก็เรียนทาง ม่อนแล้วก็ผู้ที่ชมรับฟังรายการทางช่องนี้ว่าอาชีพตำรวจต้องเป็นที่ที่จิตบริการ
ครับ อ่า
และก็ผมจะทำงานอย่างเต็มที่ด้วยเงินภาษีของประชาชนและมีจิตที่รัก
ครับ
ครอบครัวผมเนี่ยครับคุณพ่อเนี่ยเติบโตมาจากชั้นประทวน
ครับ
พันตำรวจโทชะอ้อนคล้ายคลึงคุณพ่อผมแต่เลี้ยงลูกให้เป็นสี่ในพล
ครับ ครับ
แต่สี่ในพลนี้ไม่ใช่ใหญ่ตามยศครับยศคือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะครับแต่ เราไม่ใหญ่ตามยศเจอนะครับคนเข็นขยะ
ครับ
เคยรู้จักสมัยคุณอาเป็นคนขยะสวัสดีครับคุณอาครับ
โอ้ครับ
คุณป้าขายผักสวัสดีครับ มืออ่อนนะมืออ่อนหน่อยนะครับ
อืม
นั่นนะครับตำรวจทำให้ประชาชนและตำรวจตัวเราทำให้ดี
ครับ
ผมเองนะครับก็ต้องเป็นตัวอย่างกับผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
และก็กับเพื่อนร่วมงานผมจะพยายามทำตัวไม่เป็นนายประชาชนทำตัวไม่เป็นนายลูกน้องและทำไงให้สทหนึ่งไม่เครียดกับงานสอบสวน
ครับ
ต้องทำให้จิตใจเบิกบานต้องขอบคุณมากจริงๆที่ได้มามาฟังพี่แจ้ในการป้องกันอาชญากรรมทางด้านออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราต้องสู้ต่อไป
ครับ สมมุติเอ่อณวันนี้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วครับพี่แจ้ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนประชาชนที่เดือดร้อนหรือ เอฟ ซี ที่ดูทางรายการช่องโชคดีทะเบียนอยู่ว่าทำยังไงว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากประสบภัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่อยากโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลย เอาเป็นแบบเป็นแบบว่าพื้นฐานในการป้องกันตัวเองบล็อกตัวเองก่อนกับคนพวกนี้ก่อน
ง่ายสุด ผมอยากให้ยึดอยู่สามคำจำง่ายๆสามคำอาจจะยังมีเพิ่มสิ่งนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ
หนึ่งไม่เชื่อ
ครับ
ไม่รีบ
อืม
ไม่โอน
ครับ
และเพิ่มเติมนอกจากสามคำไม่โหลดลิงก์นอก App Store และ Play Store
อืม ครับ
เมื่อใครโทรมาหลอกว่าเป็นอะไรต่างวางสายเดี๋ยวผมโทรกลับ
อ่า
เพราะในเจ็ดแสนประเทศดี
ครับ
ไม่เมยได้เบอร์มิจฉาชีพหรือไอ
ครับ
พี เอส ได้เลยตระหนักและเอ๊ะบ่อยๆ
อืม
เชื่อพี่แจ้
ครับ
การป้องกันของที่ดีที่สุดคือตัวเรา
ครับ
ดูแลคุณพ่อคุณปู่คุณย่าใกล้ๆท่านด้วย
ครับ
นะครับมันจะมาหลอกเกี่ยวกับเรื่องเงินบำเหน็จบำนาญ
อืม ครับ
สู้กันต่อไปชาวไทยทุกคน
ครับ
ผมเองเป็นผู้การเล็กๆเป็นตำรวจเล็กๆเป็นเสียงเล็กๆที่มาคุยกับม่อน
ครับ ยินดีครับ
ก็จะทำให้ช่องของม่อนที่ฟังอยู่ตรงนี้ให้ปลอดจากภัยไซเบอร์จริงๆและผมขออนุญาตภาวนาตัวนะครับทุกวันไม่มีเสาร์อาทิตย์จะทำงานเพื่อประชาชนรับใช้ประชาชนไม่ใช่พูดเก่งอย่างเดียวนะครับแต่ทำงานห่วยแตกตามต้องนำแต่การพูดแก่การทำงานเฉยๆโดยไม่พูดเลยมันก็ไม่รู้ประชาชนก็จะไม่ตระหนักจึงต้องทำคลิปต่างๆออกมาให้ท่านทราบอย่างที่ผมบอกไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนไม่โหลดลิงก์ใครโทรมาวางสายแล้วโทรกลับนี้ท่านก็ปลอดภัยแล้วและง่ายที่สุดเงินใน
ครับ
mobile banking เนี่ย
ครับ
มีอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เอาไว้ห้าแสนในในใน mobile banking มือถือได้ไหมอีกห้าแสน walk in ไปสาขาธนาคาร
อ่า
เวลาท่านโดนก็โดนแค่ห้าแสน
ครึ่งหนึ่ง
ห้าแสนอีกห้า
เราก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งนะอุ่นอาคารนะ
งั้นเราใช้ทุกเดือนห้าแสนจะเอาไว้ทำไมล้านหนึ่ง
ครับ ครับ
งั้นตรงนี้เรื่องง่ายๆทำได้ขอให้คนไทยทั้งประเทศในปีหกแปด
ครับ
นะครับนี้นะครับในรายการของม่อนเนี่ยก็ให้มีความสุขสำคัญที่สุดม่อนกับสุขภาพ
ครับ
สุขภาพต้องแข็งแรง
ครับ
และปลอดจากภัยไซเบอร์
อืม
ผู้การแจ้พร้อมรับใช้และไปตามเพจของผู้การแจ้และ TikTok ผู้การแจ้ได้ผมจะทุ่มเททุกเวลา
ครับ
เพื่อประชาชนปลอดภัยจากภัยไซเบอร์
ครับ
ขอบคุณรายการนี้จริงๆที่ท่านเสียสละเวลาแล้วก็เสียเอ่อเวลาให้กับทางตำรวจไซเบอร์
ครับ
พร้อมเสมอในการดูแลประชาชนครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อช่องทางติดต่อทางพี่แจ้แล้วก็ทางสอทอไว้ด้านล่างนะครับผม เวลามีปัญหาตั้งสติแล้วก็โทรหา หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ แต่ทางที่ดังนั้นอย่างที่พี่แจ้บอกครับ ไม่ควรโดนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่างสามอย่างจำได้ไหมครับพี่แจ้มีอะไรบ้างครับ
ไม่เชื่อ
อ่า ไม่เชื่อ
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่โอน
ไม่โอน
ไม่โหลด
ครับ
นอก App Store และ Play Store
อ่าครับ ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่แจ้ที่สละเวลามาให้เรานะครับผม
สวัสดีครับ
ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เรารัก กับญาติที่เรารัก กับคนที่เรารักนะครับ ไม่อยากให้โดนเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ บอกเลย เงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยเศรษฐกิจภาวะแบบนี้นะครับสำคัญจริงๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตกันกับอาชญากรต่างๆนะครับ อาชญากรรมต่างๆนะครับ กับพี่แจ้นะครับ ขอบคุณพี่แจ้วันนี้ที่สละมาลามา
สวัสดี
เวลามาให้กับทางโชคดีทะเบียนนะครับ ขอบคุณนะครับ ฮะ อ่า แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับผมทางอบอร่อยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้เรานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่แจ้ที่สละเวลา วันนี้วันหยุดด้วยนะครับ ขอเวลาพี่แจ้มา ขอคิวท่านแน่นมากจริงๆครับ คือจะเห็นพี่แจ้ได้ตามในส่วนของเอ่อรายการทีวีต่างๆ ในการช่องข่าวต่างๆนะครับ เจอพี่แจ้ที่ไหนก็เซฮัลโหลทักทายได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีครับ สวัสดีครับโชคดีครับพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ